สวัสดีสบายดีครับทุกคน วันนี้มาเลี้ยงงัวครับ แต่เลี้ยงโดยวิธีตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าออกจากนาจากข้าวครับ เพราะว่าเริ่มเป็นดอกแล้ว ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้จักหน่อยครับ เอามาผูกให้กินอีก กินบ่ค่อยหมดดีปานใด ตอนนี้เอาหญ้าที่เกี่ยวมาให้กิน หญ้าผือเป็นดอก เริ่มเป็นดอกครับ ตัดออกจากข้าว ไคแน่อยู่ครับ กินให้ไคแน่อยู่ หญ้าเกี่ยวมาก็เป็นหญ้าเกรียมๆแล้วครับ เป็นหญ้าเกรียมๆ บ่ได้เป็นหญ้าสะอาดแบบหญ้างามๆปานใดครับ เกรียมๆแหน่จักหน่อย ตัดออกจากคันแทนา เพราะให้คันแทนามันเบิ่งสะอาด ย่างง่ายครับ ตัดแล้วแล้วก็เอามาให้งัวกิน ได้ประโยชน์ไปอีก อากาศดีอยู่ครับนะ ลมโชยดี เย็นดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีแต่เถียงนา พอได้นั่งพักครับ เลยบ่ได้เซา บ่ได้พักอยู่ปานใด ตอนนี้ข้าวก็เริ่มขาดน้ำแล้วครับ น้ำบ่มี ฝนก็ตก ก็ตกค่อยๆ บ่มีน้ำครับ บ่มีน้ำเลย ดีตกมาให้ก็ซุ่ม ซุ่มพอให้ข้าวได้ฟื้นตัวครับ พอให้ข้าวได้ฟื้นตัว นี่ก็หญ้าหลายครับ แต่ว่าบ่ทันได้ตัดดอกให้เพิ่นครับ รอให้มันออกดอกก่อน คันบ่ออกดอกตัดก็สิขึ้นมาใหม่ คันออกดอกแล้วบ่ เขาก็ว่ามันบ่ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นน้อยล่ะครับ ข้าวก็สิมีโอกาสได้ขึ้น ข้าวก็มีแน่ แกมกับหญ้า หญ้าผือ อันพุ่นก็หญ้าผือหลายครับ เดี๋ยวค่อยสิตัดให้เพิ่นแล้วก็สิเอามาให้งัวกิน ถือว่าได้ประโยชน์ไปนำ โอ้ ลมดีครับ ขาดแต่เถียงนาครับ บ่มีเถียงนาเลยนอนเล่น ลมเย็นๆ อย่างเดียวครับ นอนเถียงนา ดีโพดครับเนี่ย บรรยากาศดี จักสิมีเวลาได้เฮ็ดทันบ่ครับ เทิงสามข้าว ข้าวกับของกับสาม บ่ทันได้แล้วอยู่ สามได้มื้อละนิดละหน่อยครับ ลมเย็นครับ เย็น แห้งบ่มีน้ำครับ บ่มีน้ำเลย ของเพิ่น ของผมก็มีก็ แต่ว่าบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ ว่าสามข้าวได้หลายกว่านี้ก่อน ก็ค่อยสิหว่านปุ๋ย สุกเศษไม้เศษหยังนี่ก็สิได้เอามาเผาอยู่แล้วครับ ให้มันสะอาดขึ้นมาแหน่จักหน่อย สิได้ย่างง่ายๆ นี่แห้งแล้วครับ อันนี้ก็มีน้ำแหน่ แต่น้ำบ่หลายครับ เริ่มลงแล้ว ไคแน่ครับ ข้าวช่วงนี้ของเพิ่นก็ไคแน่ หญ้าเริ่มออกดอกแล้วครับ แต่มันออกบ่ทันหลายปานใด ผมก็เลยบ่ทันได้ตัดให้เพิ่น เพิ่นเอาสามไว้แล้วก็เป็นงามดีอยู่ครับ คันมีน้ำจักหน่อย เพราะว่าคันบ่มีน้ำก็แม่นจีซ้อน จีซ้อนดูด ดูดจนต้นข้าวมันแก่แล้วมันก็บ่เป็นหยังหรอกครับ แข็งแรง มันก็อยู่ได้อยู่ แต่ต้นอ่อนๆ ก็จะตาย โอ้ ลมเย็นดี ฝนสิตกให้แห้งๆ ได้น้ำแน่ก็บ่ตกครับ ตกก็ตกค่อย ตกพอสิได้น้ำ ออกนามาเลี้ยงงัวครับ ตัดหญ้าให้งัวคือเก่าละ คนเลี้ยงงัวครับ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาไป ลมเย็นสบาย ถ่านก็ยังบ่ทันได้เผาให้มันแล้วครับ ถ้าบ่มีเวลามึงนี่ก็ เผาบ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิ ไหม้หมดนี่ก็เหลือส่วนนี้แหละครับเนี่ย ตัวตอใหญ่ๆโคนใหญ่ๆนี่สิเอาไปประดับ ให้เพิ่นประดับสวน ประดับเพชร เพชรหยังของเพิ่นก็แล้วแต่ครับ แต่เพิ่นสิเอาไป แต่หมู่เศษน้อยๆนี่ก็สิ จัดเผาถ่านหมดแล้วครับ หมู่เศษหมู่หยังเศษก็สิทำความสะอาดไปก็สิ เผาถิ่มไปนำแน่ เอาไว้แต่เป็นฟืนอ้อยแน่ไปซะ โดนๆได้กินหญ้าทีนึงก็กินดีอยู่แล้วครับงัว หญ้าพื้นนี่ก็กินให้ครับ ตอนแรกนึกว่าสิบ่ค่อยกินก็กินดีอยู่ครับ ก็เริ่มสิมีเนื้อมีหนังอยู่แล้วว่าครับบัดนี้ แต่ก่อนบ่ค่อยได้ตัดหญ้าให้กินมีแต่เฟียง วันนี้ได้ตัดหญ้าให้กิน อันนี้เอาไว้จงไว้สองอัน สอง พอได้ไว้มื้ออื่นครับตอนเช้า อันนี้ปล่อยให้กินพวกนี้ไปก่อน กินหมดก็สิอิ่มอยู่ดอกเพี่ กินไป มีหญ้ากินกับไข่เนี่ย คันกินแต่เฟียงหลายก็ ย่านงัวจ่อยครับ เพราะบ่ได้มีอาหารเสริมอิหยังนะครับ กินธรรมชาติล้วนๆเฟียงกับเฟียงธรรมชาติล้วนๆครับ ตักน้ำตักหยังให้แล้วกัน สบายแล้วครับมัน กินหญ้ามีน้ำกิน โอ้ลมเย็นเย็นครับลม โอ้ อาซีคู่ใจ พอได้ขี่มาหน้า ครับวันนี้ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วครับ สวัสดีครับ